ปั๊บได้ไหมนี่
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยว
กลางเลยใช่ไหมตรงกลางยังเนี่ย
ได้อยู่
เย้เนี่ย ตรงวัดไหมเนี่ยกะเอาเลยนะ
กะเลย
กะเลย
เดี๋ยว
ใส่กะใส่กะ
เออถูกแล้ว
ตรงไหม
ตรงเลย
เอ็งเอาเอ็งเอามือเอาจับข้างล่างดิเขาจะดูตัวโอ ขยับมาทางขวานิดนึง
นั่นแหละ
บอ
นั่นแหละนั่นแหละอีกอีก
อีกอีก พอ
อ่ะป๋ามองนี่เลย จัดเลย
เลย โอ้สวยแต่
เอาเอา
เสียคิด ว่าข้างล่างยังไม่สวยอ่ะ
ไหน
ไอ้กันชนตรงนู้นอ่ะ
แล้วกันชนนี่แหละ
เออไม่ไอ้เนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่
เดี๋ยวไปเล็ดไปหายละ เว้ยเลย
ไอ้นี่มันเก่าๆเนี่ย เนี่ย
น้ำยาขัดมีน้ำยาขัดมีอยู่บ้านซื้อ้มาหมดแล้วเตรียมหมดแล้ว
โอ อืม
มองไปมีแต่ที่ตีเลยนะ
อืม
<laughs> ถ้าจะมองจริง
ป้า
ป๊าด
ขึ้นโลเท
คือคือคือกว่ารอบก่อนไหม
<laughs> เจ๋ว
เอสเอสเจ็ดร้อยชื่อใส่ตัวนี่
อืม งามงาม
เว้ย
อืม
สายนั่นได้ไหม
ยิ่งทำยิ่งสวย
อืมยิ่งทำยิ่งสวย เสียสุนภูมิใจแล้วเห็นอย่างเงี้ย อืม ได้อยู่
สวยไม่ภูมิใจแล้ว
ขับไปลงปะขับไปหน้าบ้านคน
อืม
ไม่ใส่นี่ก่อน
ดูไปสวยเลย
ใส่ก่อนก็ได้ตัวเดียว กับคิ้วมัน
เหลือแค่แต่งเลดนิดๆหน่อยๆนะฮะเจ๋วเลย
เอาสีดำตัดถ้าตัดอับคิวให้ได้
โอ้ ทางทางเรืองแดงนี่เนาะน่าจะได้สีใหม่เนาะ เย้ ก็เก๋
ติดเอปุ๊บอืม
อืม
ว่าอยากกิ้วเอานะ
สวยเลย
ไอ้ที่ขาบีเจ็ดร้อยละบาท
งาม
คนจอยกับขับรถคันนั้นคนอ้วนขับรถคันนี้เนาะ
อืม
อยู่
อืม
นี่นี่
แต่ป้ายทะเบียนไปเบิกใหม่ได้ไหม ฮะเขามีให้ไหม สมมติว่าเราไปทำใหม่บอกว่าป้ายนี้มันเก่าแล้ว สวยเลยอ่ะ
สั่งป้ายแดงมาใส่รถ
อืม
เจ๋วเลยเนาะ
อืม
ใช้อากาศไปอ่ะ
สวยเลย
ได้เลยอ่ะ บังสีหมดเลย
เออ เจ๋วเลย แต่ข้างบนมันโล่งๆเลยเนาะน่าจะคิดเนาะ บนโล่งๆหน่อยเนาะ
รถที่ซื้อมามันมาตามถุงตามเลย
ฮะ
มีสัก
ข้างบนมันยังโล่งเลยเนาะ ถ้าไม่หมวกก็ไฟอ่ะเราไฟอ่ะอู้ สมบ้ามเลย
นี่เด้ปะ
รอแล้วอ่ะ
พ่ออยู่บ่
ที่ใส่อันนี้ไปงามเลยดูไกลๆอ่ะ
นี่เด้
สีมันสวยเลยครับดำ บรอน อย่างจวดอ่ะ เนาะเข้าเลย
เอาเลย
โอ้
เดี๋ยวให้ช่างแคปอีแตนให้ช่างแคปอีแตนซิ่งเก็บเล็บลายกันชนหน่อยนะ
เออ อันนั่นแหละ
เนาะ
เออทำลายได้สวยนะอย่างนั้นนะ
ก็ไปติดต่อไว้แล้ว ไม่เห็นมาถอดสักที
<laughs> ลำเลยอะ เรือกันชนนะครับยังไม่ได้เก็บนี่ถ้าได้กันชนใหม่จะเบิ่มเลย
เฮ้ยก็ไปเอาน็อตออกเนาะ นี่มันคือบุเขา น็อตเบอร์ที่สอง
วันนั้นก็จะติดน็อตนี่แหละชิชุนให้ใส่ก็ติดอันนี้แหละ วันนี้ก็ใส่ก็ติดอีกแล้ว น็อตตัวเดิม ก็คือล้อล้อยังไม่ได้ยิงใช่ไหม
นั้นยิง
ฮะ โอ้ได้สีดำมายิงตรงนี้นี่สวยเลย เมื่อกี้ไม่มีฮะ นี่ยิงหมดแล้วงาม
ภาคใต้เบอร์สองมีไหม
มีบ้าน
อยู่บ้านนี่ เอาโทรศัพท์เข้ามาด้วยดิ
แจ๋ว นี่ครับเหลือเก็บล้อนะ น่าจะพรุ่งนี้นะได้มาเก็บล้อครับ ก็สีดำก็เก็บเสร็จบทเสร็จแล้ว นึกว่าได้ยิงล้อแล้วเชคอบยังไม่ได้ยิงล้อป่ะ พรุ่งนี้ป่ะ
เดี๋ยวเอาไปล้างอัดฉีดก่อนมันมีแต่คราบน้ำมัน
อ๋อ ต้องอัดฉีดล้อนะครับยังไม่สะอาดนะล้อเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ แต่ข้างหน้านี่เจ๋วแล้วนะสีนี่สุดจัด ที่คิดบอกว่างาม เฮ้ยทำไมมันหล่อจังดูข้างหน้า
สีดำกับพุ่นแล้ว อีกแล้วหัวหน้าเพิ่น
สวยครับ
สีแบบมัน
เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปด้วยนะครับเนี่ย